เฮ้ยแล้วมาแล้ว
ฟินว่า
เฮ้ยดาวระวังนะระวังนะ
น่ะคือเธอนะมันเอาเรื่องมากเลย มันมาแบบเป็นมิตรมากเลย
มิดอะไร
มิจฉาชีพ
อันนี้คือตัวกินมดนะ
เฮ้ยลูกเขาขึ้นหนาหางแต่ลูกขี่เขาขี่ลูกก็อยู่ทั้งหลังอยู่เอ๊ะ
อ๋อเขาขี้
เหม็นขี่
เหม็นขี้
มันกินไฟเบอร์มันก็ขี่เหม็นแทะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
เดี๋ยวให้ดูนะ
เพิ่งเคยอ้วน
เฮ้ยดู
ตัวนี้เหมือนฉันมากเลยลูก ได้ค่าผ่านทางทุกตัว
โอ้
ไหน
นี่ เราจะสายเปย์เหรอ
เอาสายเปย์เขาจะไปซื้ออาหารป้อน
ไปแล้ว
จะไปซื้ออาหารให้เพนกวิน
เดินไปแล้วเดี๋ยวมารอดู ไป เป็นไง
สนุกมากเฮ้ยเราอยู่ได้ใกล้ๆเลยอ่ะมันจะเอาหัวปลาทูก่อนแล้วมันก็กลืนลงตัวที่นี่คือแบบเปิดให้เราได้เข้าไปให้อาหารแบบใกล้ชิดเลยใครมาที่นี่นะคะมาให้อาหารเพนกวินนะคะทุกคนเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เท่านะเข้ามาโตอ้วนๆอ่ะเธอไทยเฮาบอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออตัวนั้นละเฮาหักแข้งเฮาเป็นคนที่รักสัตว์อยู่แล้วอ่ะ น่ารักน่ารักก็ผัวอีก
เดี๋ยว <laughs> เราจะพาทุกคนไปดูการแสดงช้างนะ
ช้างว่ายน้ำค่ะทุกคนมาดูช้างว่ายน้ำกันค่ะอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
นี่ก็จะเป็นกระจกแบบนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
นู่นมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมาอย่างผิว เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักแท้
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นแบบใกล้ๆ
โอ้ สุดยอด
เฮ้ยดาว
อุ้ยอุ้ย
โอ
อุ้ยน่ารักน่ารักจริง
้ เฮ้ย
น่ารัก อุ้ยเดินด้วยเดินสองขา เดินสองขาโคตรเท่โอ้ยโอ้ยยกดาบเพิ่ม โอ้ย
เฮ้ยว่ายน้ำเก่งมากอะ
สร้างว่ายน้ำน่ารักแท้วะ เห็นแต่คนละบัดเท่านี่ โอ้ยยืนสองขา
ไปแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเมื่อ อิ่มแล้วกลับบ้านได้ช้างบอก
ไปแล้
บ๊ายบาย
ว
ไปแล้วอุ้ย สนุกตื่นเต้นมาก เราไม่คิดว่าช้างจะว่ายน้ำได้นี่ก็เข้าชมฟรีทุกการแสดงเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อครับมีอะไรให้ดูอีกเยอะเลยที่นี่
อุ้ยนี่ไงข้างนอกก็มีสร้างเธอเห็นก้อนบุญไหมน่ะเต็มรถอยู่นั่นก้อนบุญน่ะขี้ช้างบุญหนักด้วยนั่นอันนี้บุญแค่น้อยๆบุญหลายอยู่พี่
นี่ ทำไม ว่า บุญหลาย
บุญหลาย
อันนี้คือตัวกินมดนะมัน
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
นี่
ปากมันยาวๆนะเขาเลี้ยงลูกแบบนี้หรอ
ลูกเขาจะอยู่บนหลังเขานะ
น่ารักอ่ะลูกหิวน้ำไหมนั่นเฮ้ยลูกเขาขึ้นหนาหางแต่ลูกขี่เขาขี่ลูกก็อยู่ทั้งหลังอยู่เอ๊ะ
อ๋อเขาขี้
เหม็นขี่
เหม็นขี้
มันกินไฟเบอร์มันก็ขี่เมนแทะก็ไปนั่งดมขี่อยู่
อุ้ยอุ้ย
ไม่ยังล่ะ
โอ้นี่ไงเอ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเขามองกันแล้วเนี่ยเอาแล้วดาว
มันว่ายน้ำเก่งมากเลยอ่ะ
เออ
มันว่ายน้ำเฮ้ยเขาเห็นแล้ว
เฮ้ยมาแล้วดาว
เขาเห็นแล้วว่ะ
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยดำน้ำ
อุ้ยดำน้ำเก่งมาก
โอ้ยดูดำน้ำเก่งมากฟรีได้สุดยอดเลยอ่ะลุงนี่ตัวนี้
เฮ้ยอย่างเท่
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเห็นฉันไหม hello hello เราก็จะพาทุกคนไปออสเตรเลียนะคะนี่ค่ะออสเตรเลียโซนนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย hello hello how are you what's your name มิจิลี มาตอบกูเลยเฮ้ยจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้นี่เขาอยากเห็นไงมันมีกระเป๋าหนาท้อง
โอ้โห
ชกกับมันไหมดูกล้ามดิ
เฮ้ยปกติมันยืนแบบนี้เหรอ
โอ้โหดูกล้ามดิ กล้ามใหญ่มากพี่เขาบอกยืดได้หดได้ <laughs> มาดูจิงโจ้เหรอเปล่า
มาดูไข่จิงโจ้
มาดูไข่จิงโจ้
อุ้ย
<laughs> ไหนดาวโอ้โห
ปอใหญ่แห้ง อุ้ยลุงถ้าเธอตกไปนะเขาบอกคือสภาพเลยเหรอ ก็จะเป็นอาหารอันโอชาของมันเลยแหละ อยากไปดูไกลๆบ่อยากไปดู
อุ๊ยใหญ่มาก บอ
แขกไกลๆบ่
เอาใหม่
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในดงเสือนะคะอุ้ยเฮ้ยมันสิกระโดดมากบ่นี่ หน้าเกรงขาม
เฮ้ยเขาร้องเหรอ
เอออีหยังอุ้ย
นู่น
ไปตัดจกไข่แท้ล่ะ ทำไมมันนอนเหมือนแมวเลยเนาะ เมียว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 อุ้ย
หันปะ
หนาใหญ่แห้งอ่ะเมียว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 โอ้ต้นลมก็โตอยู่บ้านเลย แมวอยู่บ้านเอิมก็ยืนกันเสียมามาว้าวสนุกมากค่ะทุกคนเปิดประสบการณ์มากเลยนะคะใครอยากมาดูสัตว์แบบใกล้ชิดลองมาได้ที่นี่นะคะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ที่ชลบุรีนะคะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า
เต็มเลยอ่ะ
นกหยัง
ไม่รู้อ่ะมีใครรู้บ้างนี่คือนกอะไร
โอ้เลี้ยงเปิดเนาะ
หรือมัน เนี่ยดาว
น้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ